ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่ชอบติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องปากเรื่องท้องที่รัฐบาลหรือองค์กรต่างๆเนี่ยจะช่วยเหลือเรานะคะ ง่ายๆค่ะ แค่ให้คุณกดติดตาม แล้วที่สำคัญต้องสั่นกระดิ่งนะคะ แค่นั้นข่าวสารทุกอย่างก็จะอยู่ในมือถือคุณแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ ทุกท่านค่ะพบกับ Mommy Tee News นะคะ วันนี้นะคะเราก็มาอัปเดตในเรื่องเกี่ยวกับการเยียวยาจ่ายเงินนักเรียน สองพัน บาทนะคะ ว่าจะโอนวันไหนเช็คได้อย่างไรนะคะ หลังจากที่กระทรวงศึกษาธิการนะคะได้โอนเงินเยียวยาช่วยเหลือนักเรียน สองพัน บาท เพื่อบรรเทาผลกระทบของผู้ปกครองนักเรียนและนักศึกษา เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า ไปยังหน่วยงานในสังกัดและนอกสังกัดสธ.เรียบร้อยแล้ว โดยโรงเรียนสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสบทนะคะ จะโอนเงินให้ผู้ปกครองในช่วงวันที่ หนึ่งถึงเจ็ด กันยายน หกสี่ ส่วนโรงเรียนเอกชนจะโอนเงินให้ผู้ปกครองช่วงวันที่ หกถึงสิบ กันยายน หกสี่ สถานศึกษาสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ระดับปวช และปวส ตั้งแต่วันที่ ห้า กันยายนเป็นต้นไป ส่วนสถานศึกษาสังกัดการศึกษานอกโรงเรียน หรือกศนนะคะ ตั้งแต่วันที่ เจ็ด กันยายนเป็นต้นไป โดยช่องทางการตรวจสอบสิทธิ์นะคะ หากนักเรียนในสังกัดสบทนะคะเช็คได้ที่ลิงก์นี้นะคะ student dot edu dev dot in dot th นะคะ ที่ขึ้นไว้ข้างบนนะคะ แต่ถ้าเป็นนักเรียนที่เป็นสังกัดโรงเรียนเอกชนนะคะ สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันสช on Mobile ในระบบ Android และระบบ iOS ได้นะคะ ส่วนนักเรียนในสังกัดสอคนะคะ ก็คือ ปวช ปวส ก็เช็คได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท วี อี ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะคะ ส่วนนักเรียนสังกัดกศนเช็คได้ที่สำนักงานกศนจังหวัด หรืออำเภอและศูนย์การเรียนรู้ชุมชนนะคะค่ะนี่ก็คือข่าวอัปเดตนะคะในการจ่ายเยียวยานะคะ ซึ่งแน่นอนในช่วงนี้นะคะ เชื่อว่าโรงเรียนรัฐหลาย ๆ ที่คงจะเริ่มได้แล้วนะคะ ก็จะเหลือโรงเรียนเอกชนนะคะปวช ปวส นะคะ การศึกษานอกโรงเรียนนะคะ หากใครอยากตรวจสอบสิทธิ์ว่าได้หรือไม่นะคะ ก็สามารถตรวจสอบสิทธิ์นะคะ ได้ตามที่ลิงก์ที่ขึ้นไว้แล้วนะคะถ้าใครนะคะมีข้อสงสัยในเรื่องเกี่ยวกับข่าวประชารัฐนะคะ สามารถคอมเมนต์สอบถามใต้คลิปได้เลยนะคะ ขอบคุณเนื้อหาข่าวในคลิปนี้จากเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท แบงคอกอินไซด์ ดอท คอม ด้วยค่ะ
ค่ะแล้วทีก็มีอะไรมาแนะนำด้วยนะคะ ในช่วงนี้ข้าวยากหมากแพงเหลือเกิน หากใครนะคะสนใจนะคะ อยากมีผลิตภัณฑ์ตัวเองนะคะ ที่จะนำมาขายแต่ไม่รู้จะทำเพจยิงแอดยังไงนะคะ จะแต่งภาพยังไงให้เพจดูดีนะคะ ที่มีคอร์สดีๆ ที่สอนด้วยโค้ชเงินล้านนะคะ เป็นโค้ชที่ออกรายการอายุน้อยร้อยล้านมาแล้วนะคะ เพียงคอร์สละ เก้าสิบแปด บาทนะคะ สอนคุณให้เป็นได้เลยนะคะ แต่ถ้าหากใครก็ยังไม่รู้ว่าจะขายอะไรดีล่ะ จะไปเรียนเพื่ออะไรนะคะ ในคอร์สนี้เขาก็มีสินค้าแนะนำด้วยเผื่อเราสนใจ หรือจะเอาไปต่อยอดขายอย่างอื่นก็ได้นะคะ ฝากด้วยค่ะ
เพียงแค่กดติดตามและสั่นกระดิ่งนะคะ Channel Mommy Tee News ไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวดีๆแบบนี้ค่ะ